ในขณะที่คนไทยกำลังหลับกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของพระจันทร์ก็ทำงานกันคึกคักมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปคุยกับพี่ดอนนะ ว่าอยู่ที่เนี่ยสู้ชีวิตกันยังไงบ้าง ดูสิทุกคนทำงานกันบุมบำบุมบำบุมบำคนก็กิน เวลาเราต่างกันกลางคืนเป็นกลางวันกลางวันเป็นกลางคืนค่ะ มันมีจริงของฟากโลกนี้นะคะดิฉันมีโลกสองใบค่ะ เดี๋ยวพาไปคุยกับพี่ดอน โอ้ย ได้แม่หมอช่วยชีวิตนะคะ โอ้ย โอ้
หมอจำเป็น
ย แม่หมอจำเป็นนะคะ โอ
หืม้วันทำไมมันยังกระติกเลยอะ
ย โอ้ย ก็บอกแล้วว่ามันตึงมากเลย โอ้ย ทำทำงานตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มอะ
ก็วันนี้ก็รีแลกซ์ไง
ชีวิตคนที่นี่เขาต้องสุดยอดมากๆเลยหนูไม่เคยยืนขนาดนี้เลย
เขาถึงบอกว่ามันไม่ใช่ได้ได้เงินมาง่ายๆเงินที่นี่
ใช่ มันไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะคะ
ไม่มีไม่มีพวกที่จะใช้เงินแบบว่า
คนไทยที่นี่อะ
จะใช้เงินแบบโอ้โหอยู่เมืองนอกรวย
พี่พี่ดอนอยู่กี่ปีแล้วคะเนี่ย
พวกเราทำงานทุกอย่าง สามสิบกว่าปีสี่สิบ้ปีแล้วมั้ง
โอ ย โอ้ยพี่ไม่ต้อง
ลูกพี่สามสิบสี่แล้วอยู่
พี่ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าพี่ทำเป็นทุกอย่าง
อยู่
แล้วนวดนวดไทยเนี่ยดังมากในอเมริกาคนก็แบบชอบ เขานวดกันชั่วโมงละเท่าไหร่คะพี่ ที่เนี่ย
โอ้ยไปตามร้านร้อยยี่สิบจ้าเดี๋ยวนี้เขาขึ้นราคาแล้ว
อ่า โอ้โหร้อยยี่สิบเหรียญ
ร้อยยี่สิบเลยเหรอเจ้าของเขาเอาไป
ก็ ใช่
เจ้าของเขาเอาไปไงที่เขาจะให้เราสี่สิบเขาเอาเขาเอา
เออคนละครึ่งเขาเป็นร้านไง
เขาเป็นร้านเขามีค่าใช้จ่ายเราจะไปโทษเขาไม่ได้
อืมเขาก็เรียกลูกค้าให้ใช่
แต่ถ้าเรานวดเองเราก็คิดเลยชั่วโมง
อยู่ที่นี่ต้องต่อสู้ใช่ไหมพี่ คนที่ที่
กันเองนิดนิดหน่อยหน่อยสี่สิบบาทอะไรประมาณนั้น
คนที่ทำงานเออ แต่อันนี้พี่ดอนเขาเมตตาหนูวันนะคะ โอ้ย ถ้าไม่ได้พี่ดอนช่วยที่นี่ตายแน่เลยอภพร
แข็งมากเลยบันเอ้ย้
โอ ย
อะไรแข็ง
ธรรมดาไฮมันจะพาหนูไปนวดไง
โอ้ที่ร้านอยู่ต้องทิปเขาอีกนะจ๊ะ
ใช่
ว่าชั่วโมงหนึ่ง
ก็ร้อยห้าสิบอะ
เอออยู่อย่างน้อยอยู่ก็ต้องทิปเขา
ร้อยห้าสิบเหรียญ โอ้
ทุกคนเขาก็หวังทิปแหละพวกที่นวดเพื่อนเพื่อนพี่นะ
ย อ๋อ อ่า
เขานวดนะวันสี่ห้าคนเขาไม่ต้องใช้ paycheck เลยอ่ะ
เหรอ
เขาใช้ทิปอย่างเดียว บางคนได้วันละ
อืม
สองร้อย
ชีวิตที่นี่ต้องสู้นะ
สองร้อยกว่า
ไม่ได้ง่ายนะ
ดูสิ แต่ถ้าอย่ามาทำงานที่นี่นะ เรียนนวดมาก็ดี
โอ้โหไม่มีแรงอะไม่มีแรงไปนวดเขาอะ
แต่ต้องไปอยู่ตามร้านนะ แต่อยู่ต้องไปอยู่ตามร้านนะแต่ถ้า
เพราะว่าคนตัวมันใหญ่
ถ้า อยู่
คนที่นี่ต่อสู้ใช่ไหมพี่ดอนแต่พี่ดอนก็มีบ้านให้คนเช่าตั้งสองหลัง
ใช่ โอ้ไม่หลังเดียวจะบ้าเหรอหลังนึงเธอไม่อยู่เหรอ
อืม ก็พี่อยู่หลังหนึ่งพี่ก็มีบ้านตั้งสองหลัง
อุ้ยแต่ก็เป็นหนี้อยู่นะจ๊ะ
เก็บสะสม เก็บหอมรอมริบ
เออ
กลับไปเมืองไทยพี่ก็มาหาลานีแล้ว
เอามหาลัยนี่เอาให้ลูกเอาไว้ให้ลูก
มหาลัยนี้
เออ
คนละหลัง
เออนั่นน่ะ
เออดีดี
มีลูกสองคน
ใช่ไหม
สองคนสองหลังดีแล้ว
อืม
แต่บ้านหนูอยู่ในเมืองทั้งทั้งคู่สามเก้าห้าสี่เก้าห้าไปได้หมด
เออ เดี๋ยวนี้กี่กี่กี่ล้านเหรียญแล้วพี่
หลังรู้สึกจะห้าห้าแสน
โอ้โห
หลังหนึ่งน่าจะประมาณประมาณหกแสนนะ
ห้าแสนเหรียญ หกแสน
โอ้โห
ล้านเหรียญก็สามสิบห้าล้านบาทแล้ว
ละเหรียญนะคะ
ตอนแรกอ่ะ
โอ้โห
เน้นเหรียญนะ
พี่พี่
ทำงานกันทุกคนต้องทำงานกันหนักมากเลยใช่ไหม
จ่ายแล้วมันไม่ใช่เรื่องใกล้
โอ้โห เออภาษีเยอะไหมพี่
ๆถ้าเราเสียภาษีไม่ได้เท่าไหร่เราก็ได้มากเท่านั้นเข้าใจปะ
อ๋อเขาก็เก็บไว้เลี้ยงตอนแก่
ใช่แต่พี่ <laughs> ทำงานเอาเงินสดมามากกว่า
เออ
มันก็เลยได้น้อยไง
อืม
ทุกวันนี้ได้เก้าประมาณเก้าร้อยหักค่า
โอ้โห เก้าร้อย
ค่า Medicare ออก
ก็พันหนึ่งตีว่าพันหนึ่งก็เดือนหนึ่งสามหมื่นห้าแล้ว
ก็เหลือ no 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 เหลือเจ็ดร้อยหัก Medicare ออก
เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดสาม
หักค่ารักษาออกก็เหลือเจ็ดร้อยเดือนละเจ็ดร้อยตอนนี้เข้าใจปะ
อ่า เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดก็สองหมื่นสบายสบายแล้วพี่แก่อะ ถ้าเป็นคนไทยก็ได้เดือนละหกร้อยใช
ถ้าไปอยู่เมืองไทยมันพอใช้หนูแต่ถ้าอยู่ที่นี่พี่รูด
่
credit card เดือนหนึ่งก็เป็นพันแล้ว
อืม
พี่ก็เลยทำจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กนี่แหละไปค่าน้ำมันมั่งค่าข้าวมั่ง
อืมยังไงก็อยู่นี่ก็ดีกว่าเมืองไทย
อืมใช่ อยู่ที่นี่ทำอะไรก็ได้เขาไม่มีคน
มีทุกอย่างให้กิน
ไม่มีคนดูถูกกัน
เออ
ไม่เหมือนเมืองไทย
ไม่เมืองไทยต้องเรียน
อยู่ เมืองไทยนะถ้าอยู่เป็น maid เขา look down อยู่ใช่ปะแต่ที่นี่ไม่มีอ่ะ
เออ ไม่มีใครทำงานหาเงินได้เขาไม่สนใจหรอกคุณจะจบอะไรมา
ไม่มี ทำงาน เขาทำแบบ เขาทำแบบแบบฝรั่งอ่ะอยู่ไปคือทำหน้าที่ของอยู่เขาไม่ต้องมาหมอบมาคานเหมือนเมืองไทยจริงไหม
ขอให้คุณทำงานมีเงิน เออ ใช่ แต่ที่นี่ทำงานกันหนักมากเลยที่ร้านแม่อีกทุกคนแบบสู้ชีวิตมากเลย
ได้ นะ โอ้ยแต่พูดได้มันก็สู้งานไม่เยอะนะ
เขาสู้งานเขาขยัน
ร้านไทยยิ่งหนักกว่านี้อีกอยู่
เขารู้หน้าที่นะ
ร้านไทยบางร้านยังไม่ได้นั่งเลยนะ
อืม คนไทยนี่คือหยิบไอ้นู่นให้หน่อยหยิบไอ้นี่ให้หน่อยแต่ที่นี่เขาไม่นะ
พอกดดันเยอะ
อ่าเขาเขาดูว่าใส่ถุงของเขานะ
ทำงานร้านไทยกดดันเยอะมาก
ใส่ถุงของเขาเขาจะต้องใส่ข้าวโพดเขาใส่อะไรเขาเรียงของปุ๊บเขาก็วิ่งไปเอาข้าวโพดแล้วเขาก็มาแต่ถ้าเป็นคนไทย
หน้าที่ของเขา เขาทำเขาทำงานเป็นระบบ
เอาหยิบข้าวโพดให้หน่อยเอออะไรอย่างเงี้ยคือเขาเขาจะไม่ใช้ปากเออเขาแบ่งงานกัน
คือหน้าที่เขาแบ่งงานกันเป็นไง
ทุกคนทำงานกันแบบสุดยอดมากเลยอะ
ทำงานด้วยด้วยหน้าที่
มาเรียนรู้งานนะคะอีป้าวัน มาเรียนรู้งานว่าชีวิตที่นี่ไม่ได้ง่าย
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิด
ใช่
มันไม่ได้ร่ำรวยสวยหรู
ทำงานตั้งแต่ ทำได้แต่เออสิบโมงเช้า
เอาเอ็นหลังไปเอ็นหลังไป
ยันสี่ทุ่ม โอ้ โอ้ ได้พี่ดอนช่วยชีวิตเนี่ย แต่พี่ดอนลองใช้ไม้หนูมั่งกันอ่ะ
ยังเลยยังไม่ได้นวดให้พี่เจตเลย มีคนพิการบอกให้ไปตอกเหมือนกันนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะไป
พี่ไปตอกแล้วพี่อธิษฐานบุญให้หนูด้วยนะ
ไหวเขา โอเค
หนูอุตส่าห์ไปร่ำไปเรียนมา
จะลองไป เออเออ
เดี๋ยวหนูไปซื้อเอาใหม่
ชื่ออะไรวะวันที่วันอะไรวะ
อืม
นึกถึงเจ้าของไม้ก็พอแล้ว
เออ
นึกถึงหน้าใสๆก็พอแล้ว
เอออีหนูวันเออพออืม โอ้
โอเคหายแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวไปล้างมือก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวขอตัว
ค่ะ ขอบคุณมากนะ